นี่เห็นไหม สมองแท้ๆนะฮะ สมองนี่ไงคือสมองนะจิ้มซีอิ๊วดำนะ อุ้ย แต่เป็นแนวไทยๆนะคือไอติมจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around Bryan นะฮะวันนี้ก็คือเมื่อคืนดึกๆคุณเจก็ ทักมานะฮะทางไลน์ว่าสนใจมาร้านนี้ไหมก็ก็ว้าวนะเพราะมีคนรีวิวหลายคนแล้วนี่ก็ไม่เคยกินนะฮะก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับที่นี่ครับที่ร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำตรงถนนแพร่งภูธรนั่นเองนะครับก็ เราจะมาชิมกันนะครับซึ่งหนึ่งชามร้อยบาทเนี่ยนอกจากจะมีในตัวสมองหมูเนี่ย ก็จะเป็นเกาเหลาที่มีทั้งหนังปลาทอดลูกชิ้นทอดนะครับเครื่องในต่างๆนานานะครับเดี๋ยวให้ดูสมองชัดๆนี่เห็นไหม สมองแท้ๆนะฮะ สมองนี่ไงคือสมองนะ พร้อมนะฮะ ความสมองมันก็คือไขมันเนาะมันจะมีความ มันมันครีมครีมอืมอันนี้ลูกชิ้นเผือกทอด เจ๊ไม่กินเผือกเราเลยได้หลายลูกนะ ลูกชิ้นเผือกทอดก็ทำเองนะ ว่ารสชาติดีเลยลูกชิ้นเผือกทอดผมชอบนะแล้วก็มีสารพัดเครื่องนงเครื่องในเต็มแบบลูกชิ้นเต้าหู้ครับคล้ายๆลูกชิ้นแขกเนาะ รสชาติดีเลยเนี่ยนี่ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นนึ่ง อันนู้นลูกชิ้นเผือกทอดนี่มันเหมือนเป็นเผือกนึ่งเนาะ มันไม่เผือกนึ่งมันเป็นหัวไชเท้าลูกเป็นหัวไชเท้าเป็นกุ้งเหมือนกุ้งแห้งหัวไชเท้าอะอารมณ์เหมือนกินขนมผักกาดอะ เป็นกุ้งแห้งหัวไชเท้าอย่างเงี้ยแล้วอันนึงที่เขาว่ามาแล้วต้องสั่งก็คือกุนเชียงที่นี่มีทั้งกุนเชียงและกุนเชียงตับหมูคือโอเคนะชีวิตเคยกินแต่ไส้อั่วตับหมูนะไม่เคยกินกุนเชียงตับหมูนะ สีก็จะเข้มกว่ากุนเชียงหมูของที่ร้านทำเองเนาะกุนเชียงตับนะฮะ สูตรเขาต้องจิ้มซีอิ๊วดำด้วยหนึ่ง อ่ะ จิ้มซีอิ๊วดำนะ อุ้ย เป็นกุนเชียงที่เนื้อแน่นมาก อืม แต่ความกุนเชียงมันจะมีอมความอมหวาน กลิ่นตับจะไม่แรง ถ้าเทียบกับไส้อั่วตับที่เรากินภาคเหนือเนาะ ให้รู้สึกว่าจะกลิ่นตับจะไม่ได้แรงฮะอืมแต่ว่าเนื้อแน่นมาก ลองกุนเชียงหมูบ้างนะฮะ อืมกุนเชียงหมูเนื้อเนื้อจะนิ่มกว่า แล้วรู้สึกว่ามันเขากำลังดีกินแล้วมันไม่ได้แข็งเกินไป กุนเชียงหมูนิ่มกว่าขนมปลาพงทอดนะ ทีนี้ก็ลองดูนะว่าเป็นยังไงนะก็ไว้กินกับเกาเหลาน่าจะเลิศอยู่นะ อืม ไม่รู้ว่าไมค์เก็บเสียงหรือเปล่า คือกรอบกรุบ กรอบจริงกรอบจังมากอืม ก็ ร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำเราว่าแบบ เป็นการเปิดประสบการณ์ของเราเนาะแต่เราว่ารสชาติเขาดีแล้วเขาทำทุกอย่างดีหมดลูกชิ้นเผือกก็อร่อยลูกชิ้นนึ่งอะไรก็อร่อย แล้วตัวสมองหมูคือเขาต้องเซียนถ้าไม่เซียนจริงนะพวกเครื่องนงเครื่องในทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่นี่ไม่ ไม่มีกลิ่นคาวดูสะอาดกินคล่องคอเลิศมาก มาสรุปนะฮะ เกาเหลาสมองหมูไทยทำพูดเลยว่าเป็นเกาเหลาที่รสชาติอร่อยอ่ะ คือน้ำซุปมันอาจจะไม่ได้จัดจ้านนะจะมีความกินได้เรื่อยๆคล่องคอแล้ว ตัวเครื่องในทุกอย่างโอเคตับอะรสชาติชัดนะแต่ว่าไม่ได้เหม็นคาวอะไรนะและสมองหมูนี่คือแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยกินปุ๊บคือเป็นความครีมมี่ละลายหายไปในปากเลยแต่สิ่งที่แบบ ปลื้มที่สุดอะชอบลูกชิ้นเผือกทอดเขามากแต่ว่าเจ้ไม่กินเว้ยแต่นี้ฉันรู้สึกชอบมากลูกชิ้นเผือกทอดเขาแบบอร่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกชิ้นนึ่งเขาก็เป็นแนวหัวไชเท้ามีแบบกุ้งแห้งก็อารมณ์ของผักกาดก็อร่อยดี คือเราว่าเครื่องเคราที่เขาใส่ในเกาเกาเหลาอะ โดยรวมคืออร่อยรสชาติดีคือ มากินซ้ำได้อร่อยเลยส่วนกุนเชียงก็ถ้ากุนเชียงตับเนื้อก็จะแน่นกว่ากุนเชียงเนื้อหมูปกติอะเนาะแล้วก็ เรียกว่าไง แต่กุนเชียงตับเนี่ยรสตับอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะต้องบอกงี้ก่อนก็เป็นสไตล์กุนเชียงคือจะมีความหวานหวานเนื้อแน่นๆนิดนึงนะครับใครสนใจก็มาลองได้ที่ เกาเหลาสมองหมูไทยทำถนนแพร่งภูธรนะครับ ก็หลังจากที่กินข้าวมาแล้วก็ต้องล้างปากด้วยของหวานเป็นธรรมดานะฮะตามธรรมเนียมของไบรอันนะครับนี่อยู่ที่ร้าน นัฐพรไอศกรีมครับเขาก็เป็นไอศกรีม homemade แบบไทยๆเนาะอันนี้สั่งมา สามรสนะฮะอาจเห็นสีไม่ชัดเพราะว่าเนื่องจากว่าสิ่งที่สั่งคือกะทิกับมะพร้าวอ่อนเนี่ยไอติมจะเป็นสีขาวนะครับส่วนอีกอันหนึงก็คือเป็นชาเขียวมัทฉะอยากลองเป็นยังไงบ้างซึ่งไอศกรีมเขาเนี่ยสกู๊ปหรือลูกละสามสิบห้าบาทยกเว้นตระกูลชาเขียวจะเป็นสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ใส่เครื่องได้สามอย่างนะฮะก็เจ้ของเราก็คือสั่งมะพร้าวอ่อนกะทิแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวใส่อะไรของของนางไปข้าวเหนียวลูกชิด ลูกเดือยบาเล่อะไรเงี้ยของแม่ก็จะเป็นข้าวเหนียวถั่วลิสงแล้วก็ข้าวโพดนะฮะ ขอชิมไอติมก่อนนะดูสีแล้วอันนี้น่าจะเป็นกะทิแน่นอนฮะดูสีความแบบ แต่เป็นแนวไทยๆนะคือไอติมจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะจะไม่ได้แบบ นวลเนียนแบบไอติมยุคใหม่เนาะนี่ ไม่ได้หวานมาก กะทิก็ไม่ได้มันมากกำลังดี มีความแบบ กำลังดีเลยแต่ texture จะมีความเป็นเนื้อน้ำแข็งนะต้องบอกก่อน ถ้าใครคาดหวังไอติมเนียนๆก็แบบ อาจจะไม่ใช่แนวนะแต่ว่าก็เป็นความเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยนี่ก็คือมะพร้าวอ่อนนะฮะ อืม มะพร้าวอ่อนเป็นน้ำมะพร้าวของเหลวอ่ะ มันยิ่งเป็นเกล็ดน้ำแข็งชัด แต่ก็มีความแบบ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนกรุบๆข้างในแล้วก็ไม่ไม่กรุบหรอกเนื้อมะพร้าวอ่อนนิ่มๆข้างในแล้วก็ หอมน้ำมะพร้าวนะฮะ มะพร้าวอ่อนสดชื่นมาลองชาเขียวนะฮะ สูตรเขาก็ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งเหมือนเดิมนะฮะ อืมดีหอม มีความขมปลายนิดๆชาเขียวชัดเจนขมปลายนิดไม่ได้ ไม่ได้ขมจนเกินไปเออชาเขียวก็อร่อยน่าสนใจเดียวร้านนัฐพรไอศกรีมนะฮะ ถ้าใครอยากมาลองกินแล้วว่าเป็นไอศกรีมที่อร่อยแล้วก็มีความแบบไอศกรีมโบราณอะ texture จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ texture จะไม่ได้แบบนวลเนียนเหมือนไอศกรีมยุคใหม่แต่ว่าก็อร่อยน่าสนใจมากินกันได้ฮะ ก่อนจะไปกินหลังกล้องเหมือนเดิม ฝาก Eat Around Bryan ทุกช่องทางด้วยครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram ครับ อี พี หน้าจะกินอะไรที่ไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะไปก่อนครับสวัสดีครับ